สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ มาพบพ้อกับช่องธวัชชัย ชาแนลนะครับ คือเก่านะครับ สิพามาเข้าครัวนะครับ เฮ็ดเมนูครับ แกงฟักใส่กุ้งครับ แซ่บๆ ครับ คลิปนี้ครับ จัดไปครับ เอากะทิลงนะครับ นี่ครับ เทกะทิลงเลยนะครับ ตามด้วยนะครับ นี่ครับ พริกแกงนะครับ พริกแกงเขียวหวานนะครับ นี่ครับ ตามด้วยฟักนะครับ ฟักลงก่อนนะครับ ฟักชิ้นใหญ่นะครับ ทำสุกยากนะครับ ฟัก นี่ครับ รอฟักสุกนะครับ ทีนี้ เติมน้ำนะครับ เยอะหน่อยนะครับ ให้ท่วมฟักเลยนะครับ ตามด้วยกระชายนะครับ กระชายหั่นฝอยนะครับ นี่ครับ ลงเลยครับ ปรุงรสนะครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ ผงชูรส แล้วก็รสดีนะครับ นี่ครับ รสดี ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ นี่ผมใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ หวานหอมนะครับ น้ำตาลปี๊บ ตามด้วยน้ำปลานะครับ นี่ครับ น้ำปลานะครับ ฟักสุกนะครับ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตามด้วยกุ้งนะครับ นี่ครับ ตามด้วยกุ้งครับ น นี่ครับ ตามด้วยกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ สีสันน่าทานมากครับ แจ่มเลยครับ ตามด้วยพริกหยวกครับ นี่ครับพริกหยวกนะครับโรยครับ ตบท้ายนะครับ ด้วยใบโหระพานะครับ นี่ครับ หอมเลยครับ ใส่ใบโหระพากับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ นี่ตบท้ายครับ เสร็จเรียบร้อยครับ รอเสิร์ฟครับ แจ่มครับพี่น้องครับคลิปนี้
เป็นอัน
มักกะไลค์ใช่กะแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายด้วยครับเด้อคลิปนี้ครับแซ่บๆครับนี่ครับหอมเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สีสันสวยงาม น่ารับประทานนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมและการกดติดตามให้ผมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ